สารานุกรมไทย หนังสือของพ่อคือขุมทรัพย์ทางปัญญาของคนไทย โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เกิดขึ้นจากพระราชปณิธานที่ต้องการแก้ไขปัญหาขาดแคลนครูและโรงเรียน เพื่อให้พสกนิกรมีโอกาสเฉกเช่นพระองค์ท่านเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ที่สมเด็จย่าทรงจัดหาหนังสือสาระความรู้มาสำหรับทรงศึกษาหาความรู้ จนกระทั่งพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงมีคณะกรรมการโครงการเกิดขึ้น และได้เข้าเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ต่อมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง คณะกรรมการจึงจัดทำสารานุกรมไทยเล่มตัวอย่างขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานในเวลาต่อมา ทรงมีพระราชประสงค์ให้มีสารานุกรมไทยที่คนไทยผลิตเอง เพื่อเป็นหนังสือที่ส่งเสริมเยาวชนไทยได้หาความรู้ขั้นพื้นฐานในเรื่องราวและวิชาการสาขาต่างๆ แบ่งเนื้อหาเป็นสามระดับด้วยกัน คือ เด็กรุ่นเล็กอ่านเข้าใจ เด็กรุ่นกลาง และเด็กรุ่นใหญ่ รวมทั้งผู้ใหญ่ที่สนใจ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นเสมือนโรงเรียนประจำบ้าน ให้พ่อแม่ใช้สอนลูก พี่ใช้สอนน้อง และให้ทุกคนได้เข้าถึงความรู้จากการอ่าน ได้ดำเนินงานโดยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญ เจ็ด สาขาวิชา คือ สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สาขาแพทยศาสตร์ สาขามนุษยศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ และสาขาสังคมศาสตร์ ร่วมกันจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ได้พิมพ์เผยแพร่ตามลำดับจนมาถึงปัจจุบัน รวมแล้ว สี่สิบสาม เล่ม โดยแบ่งเป็น แปด สาขา คือ สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาแพทยศาสตร์และสาธารณสุข สาขามนุษยศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรม สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ สาขาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาศึกษาศาสตร์ และสาขาสังคมศาสตร์เล่มหนึ่งได้จัดพิมพ์ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นจำนวน หนึ่งหมื่น เล่ม ครึ่งหนึ่งได้นำทูลเกล้าถวาย เพื่อพระราชทานให้แก่โรงเรียนและห้องสมุดต่างๆ ส่วนจำนวนที่เหลือได้นำออกจำหน่ายแก่ประชาชน เพื่อเป็นทุนจัดทำหนังสือเล่มต่อไป เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เปลี่ยนสถานะเป็นมูลนิธิ โดยใช้ชื่อว่า มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์ที่ปรึกษา หนังสือประเภทสารานุกรมนั้น บรรจุสรรพวิชาไว้ครบทุกแขนง เมื่อต้องการจะเรียนรู้เรื่องใด ก็สามารถค้นหาโดยสะดวก เป็นหนังสือที่มีประโยชน์ เกื้อกูลการศึกษา เพิ่มพูนปัญญาด้วยตนเองของประชาชน โดยเฉพาะในยามที่มีปัญหาขาดแคลนครู หนังสือสารานุกรมจะช่วยคลี่คลายให้บรรเทาเบาบางลงได้เป็นอย่างดี นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์
โมเดลที่ใช้ในการส่งเสริมการอ่านโต่งโต้น รีดโมเดล กิจกรรมนักอ่านโต่งโต้นตะลุยขุมทรัพย์ทางปัญญา ตอนสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน
Tell me why I get this feeling that you really wanna turn me on. Tell me why I get this feeling that you really wanna make me yours.